ทีนี้เราก็จะเอาแพทเทิร์นของตัว ชิ้นหน้านะคะ มาปิดเกล็ดไหล่นะกับปิดวงแขน ตรงส่วนนี้เอาไว้นะคะ ตัวปิดวงแขนตรงส่วนนี้เราจะติดสกอตเทปไปเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้จะปิดสกอตเทปไปเลยก็ได้นะ ว่าไงเราก็จะปิดหายอยู่แล้วอ่ะคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อน ทีนี้ เราก็จะเอา แพทเทิร์น ชิ้นหลังมาแปะค่ะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องแปะและย้ายแพทเทิร์น2ครั้งนะ เพราะเราต้องแต่งทั้งคอแล้วก็ปลายแขนของตัวเสื้อนะคะ แปะปลายไหล่ของตัวเสื้อนะ ทั้งสองฝั่ง ก็นำแพทเทิร์นตัวนี้นะมาแตะ จากนั้นนะคะก็ทำการเช็คขนาดของ ปลายแขนก่อนนะคะ โดยที่เราก็จะใช้ไม้บรรทัด นะหรือสายวัดก็ได้แตะลงบนที่ ช่วง ใต้วงแขนนะคะของชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแบบนี้ นะ จากนั้นเราก็จะทำการ mark ตำแหน่งเอาไว้1จุดคือเป็นการแบ่งครึ่ง ตรงนี้ 33 แบ่งครึ่งได้ 16.5 จากนั้น 16.5 นี้วัดขึ้นมา1เซน นะคะ จะเป็นตำแหน่งของแพทเทิร์นตัวเสื้อชิ้นหน้า จากนั้นเราก็จะขีดเส้นเชื่อม จะสังเกตว่าจุดที่มันเลื่อนออกมาเนี้ยมันเลื่อนออกมาประมาณครึ่งเซนเห็นไหมคะตรงนี้ นะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ทำการ เอาตัวชิ้นหน้าตรงนี้ค่ะ ย้ายมาไว้ชิ้นหลังแทนนะ โดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จะ ทำการแต่งวงแขนใหม่ จากนั้นเราก็จะทำการ Copy ตัวชิ้นหน้านี้ออกมา โดยที่ว่าเราจะเอาแพทเทิร์นชิ้นหน้านี้ มาแปะ ทับลงบนชิ้นหลังแทน นี่เราก็เอารอยเส้นเดิมที่เราทำตอนแรกเมื่อกี้นะคะ ทับลงบนตำแหน่งเดิม แต่งานนี้เราเอาชิ้นหน้ามาแปะชิ้นหลังแทนอย่างนี้นะ นั่นก็ขัดเข็ม แล้วก็ทำการ Copy ค่ะ ส่วนที่เป็นปลายไหล่กับวงแขนตรงนี้ออกมานะ ทีนี้เราก็ ย้ายแพทเทิร์นออกก่อนนะ แล้วก็ขีดเส้นใหม่ของแขนเสื้อออกมา อันนี้เราจะมาร์กไว้แถวนี้ก่อน แบบนี้ จากนั้นทำแบบเดิมกับคอเสื้อชิ้นหน้า อันนี้เราย้ายปลายไหล่แล้วนะ กลับมาแปะที่อันใหม่แทนแล้วนะคะ ตอนนี้ จากนั้นวัดจากคอตั้งชิ้นไหล่หลัง1เซน แล้วขีดชนปลายไหล่ ที่เราแต่งไว้เมื่อสักครู่ จากนั้นเราก็ ทำการก๊อปช่วงคอของ ตัวชิ้นหลังนี้ไปไว้ที่ข้างหน้าแทน นะแต่ว่าก่อนที่เราจะย้ายออกนะคะก็ให้เราทำการขยายคอเสื้อออกมาเลยนะ โดยที่ เราจะวัดจากข้างคอนี้ออกมา1เซนครึ่งแบบนี้ เอาไม้บรรทัดวาง ตั้งฉากให้เข้ามุม กับช่วงของไหล่ ขีดเส้นออกมาแบบนี้ จากนั้น จากตรงนี้ค่ะจากตรงปลายไหล่นี้นะวัดลงมาประมาณ2เซนถึง2เซนครึ่งคือแถวๆนี้เนาะยื่นออกมาประมาณ1ขีดนิ้วก็คือ1/8นิ้วแถวๆนี้ นะแล้วก็ช่วงคอนี้ก็ยื่นออกมาสักเซนหนึ่งมันจะได้ป้านๆหน่อยนะคะ ให้เราแต่งเส้นนะจากตรงจุดนี้ผ่านตำแหน่งที่เราขยายมา 1.6 แล้วมาแตะที่เซนครึ่งตรงนี้นะส่วนคอด้านหลังค่ะเราจะขยายที่ประมาณ2เซนตรงนี้ ที่เส้น ให้ป้ายมาแบบนี้เนาะจากนั้นเราก็ทำการ เอาไม้โค้งมาแต่งค่ะ พยายามวางไม้โค้งให้ผ่านจุดต่างๆของเส้นคอ นะที่เรามาร์คเอาไว้ทั้ง3จุด ก็ ก๊อปช่วงคอตรงนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ถ้าเกิดซูมเข้ามาใกล้ๆจะเห็นรอยกิ้งที่ของครู mark เอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทำการแต่งวงแขนใหม่ จะสังเกตเห็นว่าแนวการขีดเส้นนะคะพอใช้ไม้โค้งเข้ามาเนี่ยมันจะกินจากเส้นตรงเดิมเข้ามานะคะซึ่งอันนี้มันไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะยังโค้งสวยได้รูปอยู่เวลาเข้าแขนก็จะดูกลมกลึงนะพอเราได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะอย่าเพิ่งย้ายแพทเทิร์นออกนะคะให้ทำการวัด วงแขนเอาไว้เลยนะ เวลาวัดพวกนี้ค่ะพยายามตั้งสายวัดขึ้นนะคะ ตอนนี้เราจะอยู่ที่ 44.1 นะคะ เช็คอีกทีหนึ่งนะ วงแขนของพวกเสื้อที่มันขยายบวกประมาณ6เซนเนี่ยค่ะตามหลักแล้วเนี่ยมันควรที่จะมีความหลวมอยู่ที่ประมาณ 6-8 เซนเนาะอย่างตัวนี้เนี่ย ปกติแล้ววงแขนมาตรฐานจะอยู่ที่38นะคะ38ลบ44 6 เซนพอดีนะอันนี้เดี๋ยวครูเช็คนิดนึงว่าข้างหน้า ดู ใช้ได้หรือยัง ทีนึง4โอเคนะวงแขนตรงนี้อยู่ที่44เซนนะคะก็เขียนไปว่า วงแขน44 44โดยที่เราก็จะเขียนข้างหน้าไว้ว่า กับข้างหลังไว้ว่าเป็นขนาดของมันคือ 21.4 กับ 23.7 แบบนี้เพื่อเป็นการจดเอาไว้ว่าขนาดวงแขนเราเท่าไหร่นั่นเองนะเมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะเราก็ทำการย้ายแพทเทิร์นออกนะคะจากกันทีนี้เราแต่งวงแขนกับคอเสร็จแล้วเนาะมาวัดวงแขนเสร็จแล้วด้วยนะเราก็เกือบจะเสร็จแล้วนะตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นใน part ของการแต่งแพทเทิร์น นะคะตัวส่วนที่เป็นการตัดต่อกับชายเล็กน้อยนะเราก็จะมาดูที่ ตัวชายของชิ้นหลังกันก่อนเพราะว่ามันเหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วนะ จากตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องการเอามาตัดต่อนะเราก็เลยจะใช้วิธีวัดจากตรงส่วนนี้ค่ะที่เป็นเส้นสะโพกเนี้ยนะ สมมุติอันนี้อยู่ที่ 11.5 ชายเราจะวัด 11.5 เท่ากัน แต่ว่า เราจะเบนเข้ามาตรงนี้1เซน แบบนี้เพื่อให้ชายเนี่ยมันดูรับกับช่วงชายที่ศอกเข้านะคะจากนั้นก็ตีเส้นตรงเชื่อมขึ้นไปค่ะ ให้ชนกับเส้นสะโพกที่เราขีดเอาไว้ตอนแรก แบบนี้ ตัวชิ้นนี้นะคะเราก็จะเอามาใช้ในการ ตัดแยกออกมานะตรงชิ้นนี้ ในกรณีที่เราต้องการเอามาตัดต่อนะคะ เป็นชิ้นยาวๆมานะเราก็จะสามารถแยกออกมานี่อันนี้มันมาเป็นคู่นะเวลาตัดก็คือตัดเป็นคู่นะสองอันนี้ก็คือ ตัดมาอย่างละ2ชิ้นนะคะ โดยที่เส้นกิ้งเราก็จะมาใช้ อันนี้อย่าลืมเผื่อชายสัก4เซนนะคะ มานะเส้นผ่าตรงส่วนนี้ก็ ขีดเส้นมาร์กออกมาหน่อยหนึ่งเผื่อผ้ายาวๆมาตรงนี้สัก4เซนก็ได้นะคะตรงนี้ มาแล้วก็ตัวเสื้อตรงมือตรงนี้มาที่จะเข้าซิปเนี่ยก็เหลือนิ้วหนึ่งได้ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็กิ้งเส้นมาอันนี้ก็ทั้งสองเส้นนี้อันนี้เดี๋ยวตัดผ่าตัวนี้ขึ้นมาเลยนะ อันนี้ก็จะกิ้ง เย็บ กิ้งเส้นนี้นะคะแล้วก็ มาเป็นเส้นใหม่ตรงนี้ที่ตัดมาทางนี้ แล้วก็วิ่งลงมา นี่วงแขนเราใช้ตรงนี้เนาะ ทีนี้ตรงมาเก็บตรงฝั่งนี้นะคะซ้ายขวานี้ โดยที่เส้นเกตฝั่งนี้นะก็คือจะเป็นของโซนนี้นะคะในขณะที่เส้นเกตอีกฟากหนึ่งนี้นะก็จะเป็นของฝั่งนี้นะคะเวลากิ้งเนี้ย ฝั่งนี้ก็ กิ้งเป็นของฝั่งนี้ไปนะคะมานะอันนี้ก็เช่นกัน ของฝั่งใครฝั่งมันนะผ้าจริงตัด2ชิ้น แล้วก็ผ้าซับในก็ตัด2ชิ้น เท่ากัน อันนี้คูณ2คูณ2ตัดเท่ากันอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะไปแต่งชิ้นหน้ากันต่อนะ